ภาพบรรยากาศการ ขุดดินถมดินปรับปรุงภูมิทัศน์ วัดแม่ต๋ำ ในวันอังคารที่ สี่ กุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสาม ได้ทำการ ขุดดิน เอาดินมาถมที่วัดแม่ต๋ำ จากที่ มีศาลาเก่าแก่ ค่อนข้างที่จะ เก่ามาก แล้วเราก็ทำการรื้อถอนไปแล้วก็ทำการซื้อที่ดิน นำมาถมแล้วก็ขุดปรับ สถานที่ตั้ง ของ อ่า ของวัดแม่ต๋ำเพื่อจะได้ทำการ สร้าง เป็นมณฑปหรือ สถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปที่เราจะประดิษฐานพระพุทธรูปที่เราแกะ สลักจากไม้มะค่าที่จะแกะขึ้น ในอีก สามสี่ เดือนข้างหน้านี้ นี่ก็ถือโอกาส นำ ภาพบรรยากาศเหล่านั้นบันทึกไว้เพื่อ ให้เกิดความทรงจำที่ดี ต่อไปต่อคนอนุชนรุ่นหลัง ต่อคณะญาติโยม บ้านแม่ต๋ำแล้วก็คณะศรัทธาญาติโยมสาธุชน ทั่วไปที่มีศรัทธามาร่วมทำบุญ ที่วัดแม่ต๋ำแห่งนี้ ก็ถือโอกาสได้ นำภาพบรรยากาศเหล่านี้มา ให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของวัดแม่ต๋ำ ที่จะมีขึ้นตั้งแต่วันนี้ไปถึง อนาคตข้างหน้าก็ถือโอกาสได้แจ้งให้ทั้งหลายได้ทราบโดยทั่วกัน อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศของ ทาง วัดแม่ต๋ำ ได้ทำการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในรอบ ห้าปีสิบปีที่ท่านอาจารย์ ดอกเตอร์พระมหาสะอาดธีรเมธี ซึ่งท่านอาจารย์ดอกเตอร์พระมหาสะอาดธีรเมธีหรือ อาจารย์ดอกเตอร์พระมหาสะอาดวันวงศา ได้รับนิมนต์มา พัฒนา วัดแม่ต๋ำตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นต้นมา จนถึงวันนี้ วันอังคารที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ถือว่า ได้ทำการพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงโฉมหน้าวัดแม่ต๋ำไปในทาง พัฒนาและก็มีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นโดยลำดับ ในยุค ใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมา ได้จ้างแมคโครแล้วรถดัม นำดินมา ถมวัดปรับปรุงสถานที่วัดให้มันเกิดความสวยงามมากยิ่งขึ้น